บทว่า สัตถันตรกัปโป ความว่า กัปที่พินาศในระหว่างด้วยศาสตรา คือยังไม่ทันถึงสังวัตกัป โลกก็พินาศเสียในระหว่าง ก็ชื่อว่า อันตรกัปนี้มีสามอย่าง คือทุพภิกขันตรกัป กัปที่โลกพินาศในระหว่างด้วยทุพภิกขภัย หนึ่ง โรคันตรกัป กัปที่โลกพินาศในระหว่างด้วยโรคหนึ่ง สัตถันตรกัป กัปที่โลกพินาศในระหว่างด้วยศาสตราหนึ่ง ในกัปเหล่านั้น ทุพภิกขันตรกัปมีขึ้นได้แก่หมู่สัตว์ที่หนาด้วยความโลภ โรคันตรกัปมีขึ้นได้แก่หมู่สัตว์ที่หนาด้วยความโมหะ สัตถันตรกัปมีขึ้นได้แก่หมู่สัตว์ที่หนาด้วยโทสะ ในกัปเหล่านั้น เหล่าสัตว์ที่ฉิบหาย เพราะทุพภิกขันตรกัปย่อมเกิดขึ้นในปิตติวิสัยแห่งเปรตเสียโดยมาก เพราะอะไร เพราะมีความอยากในอาหารเป็นกำลัง เหล่าสัตว์ที่ฉิบหายเพราะโรคันตรกัปบังเกิดในสวรรค์โดยมาก เพราะอะไร เพราะสัตว์เหล่านั้นเกิดเมตตาจิตขึ้นว่า โอ๋หนอ โรคเห็นป่านนี้ไม่พึงมีแก่สัตว์เหล่าอื่น เหล่าสัตว์ที่ฉิบหายเพราะสัตถันตรกัปย่อมเกิดในนรกโดยมาก เพราะอะไร เพราะมีความอาฆาตต่อกันและกันอย่างรุนแรง บทว่า มิคสัญญัง ความว่า มนุษย์เกิดความสำคัญขึ้นว่า ผู้นี้เป็นเนื้อ ผู้นี้เป็นเนื้อ บทว่า ติณหานิ สัทธานิ หัตเถสุ ปาตุภวิสันติ ความว่า เล่ากันว่า สำหรับมนุษย์เหล่านั้น วัตถุอะไรอะไรพอจะเอามือหยิบฉวยได้ โดยที่สุดกระทั่งใบหญ้าที่จะกลายเป็นอาวุธไปเสียทั้งนั้น ข้อว่า มาจะมะยังกันจิ ความว่า พวกเราอย่าปลงแม้บุรุษผู้หนึ่งไรๆเสียจากชีวิตเลย ข้อว่า มาจะอัมเหโกจิ ความว่า บุรุษผู้หนึ่งไรๆอย่าปลงแม้พวกเราเสียจากชีวิตเลย คำว่า ยันนูนะมะยัง ความว่า เหล่าสัตว์จักสำคัญคิดอย่างนี้ว่า ความพินาศแห่งโลกนี้ ปรากฏเฉพาะแล้ว อันเราทั้งหลายสองคนอยู่ในที่เดียวกัน ไม่อาจมีชีวิตอยู่ได้ บทว่า วนะคหนัง ความว่า ที่รกชัฏด้วยพฤกษาขาด มีพุ่มหญ้าและเถาวัลย์เป็นต้น อันนับว่าป่า บทว่า รุกขะคหนัง คือรกชัฏด้วยต้นไม้ คือที่เข้าไปยาก บทว่า นทีวิทุกขัง คือที่ซึ่งไปลำบาก ในที่ซึ่งมีเกาะอยู่ระหว่างเป็นต้น แห่งแม่น้ำทั้งหลาย บทว่า ปัปพตะวิสมัง คือที่อันไม่สม่ำเสมอไปด้วยภูเขาทั้งหลาย หรือว่าที่อันขรุขระในภูเขาทั้งหลาย บทว่า สภาคายิสันติ ความว่า เหล่าสัตว์จักทำคนเหล่านั้นให้เสมอกับตน ด้วยถ้อยคำที่ชวนให้บันเทิงอย่างนี้ว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลาย เราเป็นอยู่โดยประการใด สัตว์ทั้งหลายท่านก็พบเห็นแล้ว แม้ท่านก็เป็นอยู่โดยประการนั้น บทว่า อายตัง คือมาก บทว่า ปานาติปาตา วิระเมยามะ ความว่าพวกเราควรลดปาณาติบาตลงเสีย อาจารย์บางพวกสวดว่า ปานาติปาตัง วิระเมยามะก็มี ในคำนั้นมีอธิบายว่า พวกเราควรละปาณาติบาต บทว่า วีสติวัสสายุกา ความว่า มารดาบิดางดเว้นจากปาณาติบาต เพราะเหตุใด บุตรทั้งหลายจึงมีอายุเพียงยี่สิบปี เพราะมีเขตบริสุทธิ์ แท้จริง มารดาบิดาแห่งบุตรเหล่านั้นเป็นผู้มีศีล ดังนั้นพวกเขาจึงมีอายุยืน เพราะเขตบริสุทธิ์นี้ เหตุที่พวกบุตรเจริญในครรภ์ของผู้มีศีล ก็สัตว์เหล่าใดทำกาละเสียในที่นี้ แล้วเกิดในที่นั้นนั่นเอง สัตว์เหล่านั้นมีอายุยืนด้วยสมบัติคือศีลของตน เท่านั้น บทว่า อัสสามะ แปลว่าพึงมี บทว่า จัตตาลีสวัสสายุกา ความว่า ส่วนที่เป็นเบื้องต้นบัณฑิตพึงทราบ ด้วยอำนาจบุคคลผู้เว้นขาดจากอทินนาทานเป็นต้น บทว่า อิจฉา ความว่า ตัณหาซึ่งเกิดขึ้นอย่างนี้ว่า พวกท่านจงให้อาหารแก่เรา บทว่า อนัสนัง ความว่าไม่มีการกิน คือภาวะที่ไม่เบิกบาน ได้แก่ความเกียจคร้านทางกาย คือความประสงค์จะนอน เพราะปัจจัยคือความเมาในอาหารของผู้บริโภคอาหาร อธิบายว่า ภาวะที่กายมีกำลังทราม เพราะการบริโภค บทว่าชรา ได้แก่ความชราปรากฏ บทว่า กุกุตตะสัมปาติกา มีวิเคราะห์ว่า ความตกพร้อมแห่งไก่ กล่าวคือ การที่ไก่ตัวบินขึ้นจากหลังคาบ้านหนึ่ง แล้วตกลงบนหลังคาอีกบ้านหนึ่ง มีอยู่ในคามนิคมและราชธานีเหล่านี้ เหตุนั้น คามนิคมและราชธานีเหล่านี้ ชื่อว่าเป็นที่ระยะไก่บินตก บาลีว่า สัมปาติกา ดังนี้ก็มี อธิบายว่า ความถึงพร้อมแห่งไก่ กล่าวคือการเดินไปด้วยเท้าแห่งไก่ จากระหว่างบ้านหนึ่ง ไปยังอีกระหว่างบ้านหนึ่ง มีอยู่ในคามนิคมและราชธานีเหล่านี้ ท่านแสดงความที่สัตว์อยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มนั่นแล แม้ทั้งสองนั้น บทว่า อวีจิ มันเยพุตโตภวิสติ ความว่า จักเต็มแน่นขนัดประดุจอเวจีมหานรก พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ตรัสไว้ด้วยสามารถแห่งอายุ สัตว์ที่เจริญกว่า ดูก่อน ภิกษุทั้งหลาย ในเวลามนุษย์มีอายุ แปดหมื่น ปี พระผู้มีพระภาคเจ้านามว่าเมตไตรจักอุบัติขึ้นในโลก เพราะพระพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมไม่บังเกิดในเวลาสัตว์มีอายุเจริญ แต่ย่อมเกิดในเวลาสัตว์มีอายุเสื่อม อธิบายว่า เพราะเหตุนั้น เวลาใด อายุนั้นเจริญแล้ว ถึงความเป็นอสงไขยแล้ว กลับตกไปอีก จักตั้งอยู่ในกาลที่สัตว์มีอายุ แปดหมื่น ปี ในกาลนั้น พระพุทธเจ้าจักอุบัติขึ้น ก็บทว่า ปริหาริสตินี้ ท่านกล่าวไว้ด้วยสามารถแห่งสัตว์ที่เที่ยวแวดล้อมไป บทว่า ยูโป ได้แก่ปราสาท บทว่า รัญญา มหาปนาเทนะกรปิโต ความว่า มีพระราชาผู้เป็นต้นเหตุ ท้าวสักกะเทวราชจึงส่งพระวิษณุกรรมเทพบุตรไปให้สร้างปราสาทเพื่อประโยชน์แก่พระราชาพระองค์นั้น เล่ากันว่า เมื่อก่อน บิดากับบุตรสองคนเป็นช่างสารช่วยกันเอาไม้อ้อและไม้มะเดื่อสร้างบรรณศาลาถวายแด่พระปัจเจกพระพุทธเจ้า แล้วนิมนต์ให้ท่านอยู่ในที่นั้น บำรุงด้วยปัจจัยสี่ ครั้นทำกาละแล้วก็บังเกิดในเทวโลก ในสองบิดาและบุตรนั้น บิดายังอยู่ในเทวโลกนั่นเอง บุตรจุติจากเทวโลกแล้ว บังเกิดในพระครรภ์ของพระนางสุเมธา เป็นเทวีของพระเจ้าสุรุจิต เป็นพระราชกุมารพระนามว่ามหาปนาทะ ภายหลัง ท้าวเธอรับสั่งให้ยกฉัตร ได้เป็นพระราชานามว่ามหาปนาทะ ลำดับนั้น ด้วยบุญญานุภาพของท้าวเธอ ท้าวสักกะเทวราช จึงส่งพระวิษณุกรรมเทพบุตรให้ไปสร้างปราสาทถวายพระราชา พระวิษณุกรรมเทพบุตรนั้น เนรมิตปราสาทถวายท้าวเธอสูงถึงยี่สิบห้าโยชน์เจ็ดชั้น ล้วนแล้วด้วยรัตนะทั้งเจ็ดประการ ซึ่งท่านกล่าวหมายเอาไว้ในชาดกว่า พระราชาพระนามว่าปนาทะ มีปราสาทล้วนแล้วด้วยทอง กว้างสิบหกชั่วลูกธนู ชนทั้งหลายกล่าวส่วนสูงถึงพันชั่วธนู ปราสาทนั้นเจ็ดชั้น สูงพันชั่วลูกธนู สะพรั่งไปด้วยธง แพรวพราวไปด้วยแก้วสีเขียว นักฟ้อนหกพันแบ่งเป็นเจ็ดพวก ได้ฟ้อนอยู่ในปราสาทนั้น ดูก่อนภัททชิเศรษฐี ท่านกล่าวไว้โดยประการใด เหตุนั้นได้มีในกาลนั้น โดยประการนั้น ครั้งนั้นเราได้เป็นท้าวสักกะ ผู้ทำการขวนขวายให้แก่ท่าน ดังนี้ พระราชานั้นประทับอยู่ที่ปราสาทนั้นตลอดพระชนมายุ สวรรคตแล้ว บังเกิดในเทวโลก เมื่อท้าวเธอบังเกิดในเทวโลก ปราสาทนั้นก็จมลงในกระแสแม่น้ำมหาคงคา พระนครชื่อปยาคะประดิษฐ์ เป็นอันเทวดานิรมิตแล้ว ณ ที่ใกล้เคียงหัวบันไดของปราสาทนั้น บ้านชื่อโกติคาม มีในที่ตรงกับยอดปราสาทพอดี ภายหลังต่อมา ครั้งพระผู้มีพระภาคเจ้าของเรา เทพบุตรช่างสารนั้น จุติจากเทวโลก เป็นเศรษฐีชื่อภัททชิ ในถิ่นมนุษย์ บวชในสำนักพระศาสดา บรรลุพระอรหันต์แล้ว พึงให้เรื่องพิสดารด้วยคำว่า ท่านนั้นแสดงปราสาทนั้นแก่หมู่ภิกษุ ในวันที่เอาเรือข้ามแม่น้ำคงคา ถามว่า ก็เพราะเหตุใดปราสาทนี้จึงไม่อันตรธานไป แก้ว่า เพราะอานุภาพบุญเทพบุตรนอกจากนี้ กุลบุตรผู้ทำบุญร่วมกับท่าน บังเกิดในเทวโลกในอนาคต จักเป็นพระราชานามว่าสังขะ ปราสาทนั้นจักตั้งขึ้น สำหรับให้พระราชานั้นใช้สอย เพราะเหตุนั้น ปราสาทจึงไม่อันตรธานไปแล้ว บทว่า อุสสาเปตวา ความว่าให้ปราสาทนั้นตั้งขึ้น บทว่า อัจฉาวสิตวา ได้แก่ประทับอยู่ณที่นั้น บทว่า ตังทัตตวา วิสัชชิตวา ความว่า ให้ปราสาทนั้นด้วยอำนาจทาน และสละด้วยอำนาจการบริจาคโดยไม่เพ่ง วงเล็บ ผลตอบแทน วงเล็บปิด ถามว่า ถวายปราสาทอย่างนั้นแก่ใคร แก้ว่า แก่เหล่าสมณะเป็นต้น เพราะเหตุนั้น ท่านจึงได้กล่าวไว้ว่า ให้ทานแก่สมณพราหมณ์ คนกำพร้า คนเดินทาง วณิพก ยาจก ถามว่า ก็พระราชา วงเล็บ พระภัททชิ วงเล็บปิด นั้น จักแสดงปราสาทหลังหนึ่ง แก่ภิกษุเป็นอันมากอย่างไร แก้ว่า ในว่าจิตของท่านจะเกิดขึ้นอย่างนี้ว่า ปราสาทนี้จงกระจัดกระจาย ปราสาทนั้นจักกระจัดกระจายเป็นท่อนเล็กท่อนน้อย ท้าวเธอไม่มีจิตข้องเกี่ยวปราสาทนั้นเลย จักสละด้วยอำนาจทาน ด้วยพระดำรัสว่า ผู้ใดปรารถนาจำนวนเท่าใด ผู้นั้นจงถือเอาจำนวนเท่านั้น ด้วยเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่า ทานังทัตตวา เมตเตยสะภควะโต เป วิหาริสติ ดังนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงแสดงอนุสนธิสืบต่อแห่งวัตคามีกุศล ด้วยพระดำรัสมีประมาณเท่านี้ บัดนี้เมื่อจะทรงแสดงความสืบต่อแห่งวัตคามีกุศล จึงตรัสคำว่า อัตถีปาภิกขเว วิหารถะ เป็นต้นไว้อีก ข้อว่า อิทังโข ภิกขุเว ภิกขุโน อายุสมึ ความว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราได้กล่าวคำใดไว้กับเธอว่า เธอทั้งหลายจักเจริญด้วยอายุบ้าง คำนี้ย่อมมีในอายุของภิกษุนั้น คือคำนี้เป็นเหตุแห่งอายุ เพราะฉะนั้น พวกเธอเมื่อต้องการให้อายุเจริญ ต้องเจริญอิทธิบาทสี่อย่างเหล่านี้ บทว่า วันนัสมึ ความว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงว่า เราได้กล่าวคำใดไว้กับเธอว่า พวกเธอจักเจริญด้วยวรรณะบ้าง นี้เป็นเหตุเจริญวรรณะในวรรณะนั้น ด้วยว่าวรรณะแห่งสรีระของผู้มีศีลย่อมเจริญด้วยอำนาจความไม่เดือดร้อนเป็นต้น แม้วรรณะคือคุณก็เจริญด้วยอำนาจชื่อเสียง เพราะฉะนั้น พวกเธอเมื่อต้องการให้วรรณะเจริญต้องมีศีลบริบูรณ์ บทว่า สุขัสมึ ความว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงว่า เราได้กล่าวคำใดไว้กับพวกเธอว่า พวกเธอจักเจริญด้วยความสุขบ้างดังนี้ คำนี้ย่อมมีความสุขที่เกิดจากฌานมีประการต่างๆมีปิติและสุขเกิดจากวิเวกในความสุขนั้น คือเป็นต้น เพราะเหตุนั้นพวกเธอเมื่อต้องการให้เจริญด้วยความสุขต้องเจริญฌานสี่อย่างเหล่านี้ บทว่า โภคสมึ ความว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงว่า เราได้กล่าวคำใดไว้กับพวกเธอว่า พวกเธอจักเจริญด้วยโภคะบ้างดังนี้ นี้คือโภคะได้แก่พรหมวิหารที่พึงแผ่ได้ทั่วทิศ อันนำซึ่งความเป็นผู้ไม่เกลียดชังเหล่าสัตว์ที่หาประมาณไม่ได้ มีอานิสงส์สิบเอ็ดประการเช่นนอนเป็นสุขเป็นต้น เพราะฉะนั้น พวกเธอเมื่อต้องการให้โภคะเจริญต้องเจริญพรหมวิหารเหล่านี้ บทว่า พลัสมึ ความว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงว่า เราได้กล่าวคำใดไว้กับพวกเธอว่า พวกเธอจักเจริญด้วยกำลังบ้างดังนี้ คำนี้คือกำลังกล่าวคืออรหัตผล ซึ่งเกิดขึ้นในที่สุดแห่งความสิ้นไปแห่งอาสวะ เพราะเหตุนั้น พวกเธอเมื่อต้องการจะให้กำลังเจริญ ต้องทำความภาคเพียรเพื่อบรรลุถึงพระอรหันต์ บทว่า ยถายิทังภิกขเวมารพลัง ความว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงว่า เราย่อมไม่พิจารณาเห็นแม้กำลังอันเป็นเอกในโลกอย่างอื่นที่ข่มยาก กำจัดยาก เหมือนกำลังของเทวบุตรมาร มัจจุมารกิเลสมารนี้เลย อรหัตผลนี้เท่านั้น ย่อมข่ม ครอบงำท่วมทับกำลังแม้นั้นได้ เพราะเหตุนั้น พวกเธอควรทำความภาคเพียรในพระอรหันต์นี้เท่านั้น ข้อว่า เอวมิทังปุญญัง ความว่า แม้บุญที่เป็นโลกุตระนี้ ย่อมเจริญจนตราบสิ้นอาสวะ พระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อยังอนุสนธิสืบต่อแห่งวัตคามีกุศลให้จบลง จึงยังเทศนาให้จบลงด้วยยอดคือพระอรหันต์ ในเวลาจบพระสูตร ภิกษุสองหมื่นรูปบรรลุพระอรหันต์ สัตว์แปดหมื่นสี่พันได้ดื่มน้ำอมฤตแล้วแล จบอรรถกถาจักกวัตติสูตรที่สาม